ครับสวัสดีครับครัวลุงต่อนะครับ เมื่อมาเที่ยวจังหวัดสุโขทัยสิ่งแรกที่จะทำก็คือมากราบขอพรที่ศาลพระแม่ย่า ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดสุโขทัย เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไป มีเรื่องทุกข์ร้อน ก็มากราบไหว้ตั้งจิตอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระแม่ย่า ซึ่งเล่ากันว่ามักจะได้ตังตามที่ขอเสมอ ตามประวัติพระแม่ย่านั้นไม่มีหลักฐานยืนยันแน่นอนว่าเป็นใคร แต่เมื่อประชาชนเรียกพระแม่ย่า จึงสันนิษฐานว่าพระนางเป็นพระราชชนนีของพ่อขุนรามคำแหง และเป็นย่าของพญาลิไทย ศาลพระแม่ย่าตั้งอยู่บริเวณด้านข้างศาลากลางจังหวัดสุโขทัย ท่านใดผ่านมาจังหวัดสุโขทัย ก็มากราบนมัสการขอพรกันได้ เล่ากันว่ามักได้ดังที่ขอเสมอหลังจากกราบขอพรพระแม่ย่าแล้วเราก็มาต่อกันที่วัดช้างล้อมที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดช้างล้อมเป็นวัดนอกเขตกำแพงเมือง ตามประวัติวัดช้างล้อมมีช้างทั้งหมด 32 เชือก มีฐานกำแพงแก้วก่อด้วยอิฐล้อมรอบ สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง จุดเด่นคือเป็นเจดีย์ทรงลังกา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทรงระฆังคว่ำ มีช้างล้อมรอบชั้นเดียว สภาพปัจจุบันยังมีความสมบูรณ์อยู่มาก
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ต่อมาเราก็ได้เดินทางมาที่วัดศรีชุม ซึ่งเป็นศาสนโบราณสถานแห่งหนึ่งในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดศรีชุม แปลว่า ดงต้นโพ วัดแห่งนี้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ ซึ่งมีนามว่าพระอัจนะ พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในมณฑป ปัจจุบันได้พังทลายหมดแล้วเหลือเพียงผนังกำแพงโดยรอบ ไม่มีหลังคาปกคลุม เป็นพระพุทธรูปกลางแจ้งจนถึงทุกวันนี้ พระพุทธรูปอัจนะเป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และมีมนต์เสน่ห์
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
วัดต่อมาที่เราจะแนะนำคือวัดสะพานหิน เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเนินภูเขาลูกเตี้ยๆ ชื่อวัดเรียกตามลักษณะทางขึ้นที่ปูลาดด้วยหินจากตีนเขาขึ้นไปจนถึงบริเวณวัดบนภูเขา ที่แห่งนี้มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ประทานอภัย ชื่อพระอัฏฐารสน่าจะเป็นวัดที่พ่อขุนรามคำแหงทรงช้างเผือกชื่อลูจาคีรี เพื่อไปนบพระณวัดนี้ทุกวันข้างขึ้นและแรม 15 ค่ำ ทางขึ้นยาวประมาณ 300 เมตร แต่ถึงกับหอบและเหนื่อยกันเลยทีเดียวในที่สุดผมก็พาทุกท่านมาถึงงานลอยกระทงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันได้สักที ชมภาพกันไปยาวๆเลยนะครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อกวยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระ
ก่อนจะกลับออกจากจังหวัดสุโขทัยอย่าลืมแวะไปเหยียบแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินรูปหัวใจ ซึ่งเกิดจาก ความรักใคร่ปรองดองของชาวจังหวัดสุโขทัยที่เก็บดินทุกหมู่บ้าน จำนวน 843 หมู่บ้าน เป็นดินที่บริสุทธิ์ตั้งปณิธานร่วมแรงร่วมใจและร่วมศรัทธาของชาวจังหวัดสุโขทัย นำมาวางรองรับพระพุทธรัตนสิริสุโขทัยณบนดบเกาะกลางแผ่นดินรูปหัวใจทุ่งทะเลหลวง จึงเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ของชาวจังหวัดสุโขทัยที่ช่วยกันรักษาสถานที่สำคัญแห่งนี้ไว้ให้คนทั่วโลก ได้จดจำ หลายท่านคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาเที่ยวงานลอยกระทงตอนกลางวัน ทำไมไม่มาตอนกลางคืน ขอบอกเลยนะครับว่างานลอยกระทงที่สุโขทัยตอนกลางคืนคนเยอะมากๆเลยครับเรายังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 อยู่ เราจึงขอเที่ยวตอนกลางวันแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ